ส่งไปให้แม่เหรอ
เดี๋ยวเผื่อนะ70นะอยากดูตัวเอง
เออกูจะไหวป่าวะ70เนี่ย กูยังคิดอยู่
นี่ขนาดไม่ได้เป็นโรคอะไรเท่าไหร่นะครับ
โอ้ยฟิว ผลเลือดน้าลงโว้ย ผลเลือดลงว่ะ ได้ผลเลยอ่ะ เดินออกกำลังกาย คือต้องออกกำลังกายมั้งนะ อย่าบ้าทำแต่งาน
ออกกำลังกายอะไรครับ
เดิน
เดินอะไรครับ
เดินตอนแดดแดดอ่ะ
ฮะ
เดินตอนแดดแดดอ่ะ นะเดิน10 โมง11 โมงอ่ะ11 โมงเข้าบ้าน ยายไม่ว่านะยายให้ไปออกกำลังนะ
ยายบอกกูดู TikTok อยู่
เออต้นเตยขึ้นแล้วเว้ย
กูไม่สนใจกูดู TikTok อยู่
ฮะ
ยายบอกกูไม่สนใจกูดู TikTok อยู่ไปไหนไปเถอะ
เฮ้ยตอนนี้เขาไม่ค่อยขัดขวางแล้วเว้ยฟิว ตอนนี้จะทำอะไรเขาก็ให้ทำ
<laughs>
เออจะไปไหนก็ไปเถอะ แต่ก่อนนะโอ้โห
ยายมี
แล้วแม่จะอยู่กับใคร ฟิวไม่ต้องลาหรอกเขาน้าไปตอนเช้า เดี๋ยวกลับมืดๆเดี๋ยวเตรียมของไว้ให้เขาแล้วก็
โอ
ไม่ต้องลาหรอก
้
เดี๋ยวเวลาจำเป็นจริงๆค่อยลา เข้าใจป่ะไอ้หลาน
ราชการนี่ลาไปเรียนได้ปะ
ฮะ
ราชการลาไปเรียนนะ
ลาไปเรียน ได้มึงจะเรียนอะไรอ่ะ
แต่เงินเดือนไม่ขึ้น
ขึ้นเงินเดือนก็ได้รับ
ได้เงินเดือนด้วย
เออแต่ว่าขั้นน่ะก็จะได้น้อยหน่อย อย่างเคยได้สองขั้นได้ขั้นครึ่งเนี้ยก็จะได้อาจจะได้แค่ครึ่งขั้นหรือไม่ได้ขั้น หรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรเป็นพวกครูอะไรเงี้ยใครทำงานแทนอ่ะ
ก็เขาก็จัดคิวสลับคิวใหม่ ได้เงินเดือนข้าราชการอ่ะทำหาอะไรก็ได้ นอนตายอยู่บ้านยังได้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ก็ลุงหน่ออาจได้ยันตายอ่ะเห็นไหมล่ะ ลุงหน่อได้เงินเดือนยัน
ไม่ถ้าไปเรียน ไปอะไรก็ถือว่าเป็นการทำงานเหรอ
ได้ ก็อยู่ใน เวลาราชการ
ต้องขอเขาเปล่า
อืม
บ้างั้นก็ได้ราชการแล้วก็เรียนถึงด็อกเตอร์ไปเลยดิ
โอ้ยต้องสอบให้ได้นะ
ฮะ
ต้องสอบเรียนให้ได้นะไม่ใช่ใช้ทุนตัวเองเรียนนะ
อ๋อต้องเป็นสอบที่เขาให้
ใช่ต้องสอบที่เขามีทุนให้อ่ะ
อืม
นะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเลยนะ
เห็นในพวกสงกรานต์ อ้าวไม่ถ่ายไม่ติดหรอเงี้ย
อันนี้เป็น หนุมานประสานกาย ต้องแข็งแรงเข้าไว้ เดี๋ยวดูตอนอายุ70
เนี่ยอายุกี่ปีแล้วนะ
ใกล้จะตายเนี่ย
อายุกี่ปีละ
อันนี้25ค่ะ
เฮ้ยเท่าซีเลยอ่ะ
เอออายุ 25
เฮ้ย บ้านนี้มันสติสตังค์ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
เออ ไม่ถามให้
เอาแล้วทำไมต้องใส่นางงั้นนะ
ก็ใบมันไงเดี๋ยวจะทำให้ทำปุ๋ยเลยนะกองปุ๋ยมีเวลาก็จะขุดแล้วก็เอาใบถมลงไปให้มันเป็นปุ๋ย
อ๋อ ชอบทำสวนนะครับ
เดี๋ยวปลูกต้นนี้ดีกว่านะปลูกต้นพริกก่อน เดี๋ยวฝากเอาเข่งดู ปลูกต้นพริกให้ก็ได้สัก2 ต้น 3 ต้นก่อน
ซื้อต้นไม้มาปลูก
ชอบต้นไม้ชอบเงิน อันนี้เพาะเองค่ะไม่ได้ซื้อ อันนี้พริกต้นสนค่ะเพาะเอง ไม่ได้ซื้อ
เอา หมาไม่ออกมา
หมาไม่ออกไม่ได้แล้วเขาปิดประตูมันดุนะมันกัด
เขาเปิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยฟิวระวังมันกัดนะ มันกัด
เฮ้ยมันจะออกมาแล้วป้า ทำตัวนิ่งๆไว้
เบา เดี๋ยว เดี๋ยว
มันกลัวไหม
มันก็คงกลัว เดี๋ยวชิบหาย
แล้วดินปลูกไปซื้อจากไหนครับ
ดินปลูกซื้อมาจากร้านต้นไม้ค่ะ
ทำไม่ได้ใช่ไหม
ทำก็ได้แต่ว่าทำไม่ชนะ เพราะว่าขยันปลูกเหลือเกิน เดี๋ยวนี่ก็ปลูกเดี๋ยวนี่ก็ปลูก ลูกชายสนับสนุนลูกชายก็เลยซื้อดินมาให้เห็นแม่มีความสุขกับการปลูกต้นไม้
ลูกชายคือ
ไอ้จอดมั่งไอ้จ๊อบมั่ง มันเอาใจแม่มัน ให้แม่ซื้อต้นไม้มาปลูกเยอะๆ
อืม
อันนี้แข็งแรงหน่อย
เขาบอกว่ามีไผ่ต้องกลัวงูเหรอ
จริงเหรอ
ไม่รู้ ทำไมเขาไม่ค่อยปลูกต้นไผ่กัน
รกไง เห็นความรกของมันไหมล่ะ
นี่ถ้าไม่เอาหินล้อมไว้มันก็จะเกิดไปเรื่อยๆหรอ
อันไหน โอ้แม่งแทงหน่อชิบหายไปปวก
เอามันก็จะเกิดล้ำออกมาใช่ไหม
อืม